สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ
สิงหาคมนี้ต้องออกไป ฝ่ายค้านขีดเส้นตาย รัฐบาลประยุทธ์ไร้ศักยภาพ ทำคนจนพุ่งหนี้ท่วม ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อเวลา 17:40 น.ที่ห้องวันวานเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา พรรคร่วมฝ่ายค้าน จัดประชุมในหัวข้อ ผนึกกำลังขีดเส้นใต้ความล้มเหลว ขีดเส้นตายรัฐบาล โดยมีแกนนำและตัวแทนพรรคร่วมฝ่ายค้าน อาทิเช่นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และผู้นำฝ่ายค้านในสภา นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล นายวิรัต วรสศิรินทร์ รองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย พันตำรวจเอก ทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาติ นายเทวกฤษ พรพรหมมา รองหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ นายนิคมบุญวิเศษ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย ร่วมประชุม จากนั้นนายแพทย์ชลน่าน อ่านแถลงการณ์พรรคร่วมฝ่ายค้าน ขีดเส้นใต้ความล้มเหลว ขีดเส้นใต้รัฐบาล ที่สิ้นสภาพ ระบุว่าประเทศไทยกำลังอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด เผชิญกับวิกฤตในทุกมิติ วิกฤตตัวผู้นำนายกที่ไร้ศักยภาพ ขาดความน่าเชื่อถือ นำพาประเทศมาถึงทางตัน เป็นรัฐบาลหมดสภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน อีกทั้งยังจะสิ้นสภาพในมิติความถูกต้องตามตัวบทกฎหมายปมวาระนายก 8 ปี นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า วิกฤตเศรษฐกิจที่สร้างความทุกข์ยากแก่พี่น้องประชาชนอย่างแสนสาหัส ทำลายสถิติการเพิ่มขึ้นของคนจน หนี้สาธารณะ หนี้ครัวเรือน การตกงาน การขาดดุล ของงบประมาณสูงสุดของประวัติศาสตร์ชาติ ภายใต้การบริหารของรัฐบาล วิกฤตสาธารณสุขที่ฆ่าชีวิตของพี่น้องประชาชน ต้องนอนตายกลางถนนเป็นจำนวนมาก กลายเป็นประเทศที่ติดเชื้อลำดับต้นๆของโลก สาเหตุมาจากการบริหารและมาตรการที่ผิดพลาด ควบคุมโรคระบาดแบบไร้ทิศทาง กระทำเสมือนชีวิตของประชาชนนั้นไร้ค่า ไร้ความหมาย วิกฤตการณ์ทางการเมืองเผด็จการในคราบของประชาธิปไตย ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่เลวร้าย ทิ้งไว้ให้ประเทศอย่างต่อเนื่องยาวนาน ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับวางยาพิษ รวมถึงระบบนิติบัญญัติของเสียงข้างมากที่ล้มเหลว สภาอันทรงเกียรติกลับกลายเป็นสภาที่ซื้อได้ด้วยเงิน ความคืบหน้าล่าสุด สยบข่าวลือ บิ๊กป้อมลั่น ไม่คิดจะเป็นนายก ยืนยัน ประยุทธ์อยู่ครบเทอม ไม่มีใครล้มได้ ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีหนังสือ เรียกให้นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อเข้าชี้แจง ข้อเท็จจริงและให้ถ้อยคำหลังร่วมเคลื่อนไหวกับพรรคเพื่อไทยเพื่อเตรียมข้อมูลอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ในเรื่องการเซ็นสัญญาโครงการท่อส่งน้ำ EEC ว่าเป็นเรื่องของพรรคที่จะดำเนินการ เพราะมีคณะกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่านายพิเชษฐ์อยากให้พรรคขับออกหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าต้องไปสอบก่อน ส่วนกรณีนี้ถือว่ามีความผิดหรือไม่นั้น พรรคจะดำเนินการเองและจะไปสอบก่อน เมื่อถามย้ำว่าห่วงหรือไม่ว่าฝ่ายค้านจะดึงเสียงจากพรรคเล็ก 30 เสียงไปได้เพื่อโหวตไม่ไว้วางใจ พลเอกประวิตรกล่าวว่าเขาทำผิดหรือทำถูกเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เมื่อถามถึงขบวนการล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตร จะช่วยเคลียร์หรือเจรจาหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีใครล้มหรอก ไม่ต้องคุย นายกก็เป็นนายกอยู่แบบนี้แหละ อยู่จนกระทั่งเขาจบนั่นแหละ เมื่อถามว่าน้อยใจหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพลเอกประวิตรจะเป็นนายกแทนหรือรักษาการแทนบ้าง พลเอกประวิตรกล่าวว่าจะน้อยใจเรื่องอะไร ไม่มีอะไรเลย พวกคุณน่ะก็ไปพูดกันเองทั้งนั้นน่ะ ไปว่ากันเองทั้งนั้น ไม่มีใคร ไม่มีอะไร เมื่อถามย้ำว่าไม่คิดอยากเป็นนายก และจะอยู่ช่วยพลเอกประยุทธ์ต่อไปใช่ไหม พลเอกประวิตรกล่าวว่า ความคืบหน้าศรีสุวรรณยื่นข้อมูลเพิ่มจี้ปปช.เร่งสอบเอาผิดประมูลท่อส่งน้ำ EEC ชี้พิรุธเพียบ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จังหวัดนนทบุรี นายศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางเข้ามายื่นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับปปช.เพื่อสอบสวนเอาผิดคณะกรรมการการคัดเลือกเอกชนในการจัดให้เช่าและ บริหารระบบท่อส่งน้ำสายหลัก ในภาคตะวันออก อธิบดีกรมธนารักษ์และคณะกรรมการที่ราชพัสดุที่มีนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน กรณีมีข้อพิรุธการเปลี่ยนแปลง TOR โครงการประมูลท่อส่งน้ำ EEC
ซึ่งสมาคมได้เคยร้องเรียนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อปลายปี 2564 นายศรีสุวรรณจรรยากล่าว แต่ปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 3 ยังคงเดินหน้าเปิดการประมูลทั้งที่มีข้อพิรุธมากมาย จนนำไปสู่การฟ้องร้องกันในศาลปกครองปัจจุบัน อันเนื่องมาจากมีการปรับปรุง TOR ใหม่ โดยกำหนดเงื่อนไขหรือหลักการใหม่ อันเป็นข้อพิรุธคือ 1. ยกเลิกลักษณะต้องห้ามของผู้ยื่นข้อเสนอ 2. ปรับลดทุนจดทะเบียนของผู้ที่ยื่นข้อเสนอจาก 500 ล้านบาทเป็น 300 ล้านบาท 3. ปรับลดหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อจาก 800 ล้านบาทเป็น 300 ล้านบาท และ 4. เปลี่ยนข้อกำหนดทางเทคนิคของผู้ยื่นเสนอจากต้องเป็นนิติบุคคลผู้มีอาชีพและประสบการณ์ในการประกอบธุรกิจหรือ บริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำเป็นต้องเป็นนิติบุคคลที่ดำเนินธุรกิจสาธารณูปโภคเกี่ยวกับการจัดการน้ำและมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การพิจารณาซองข้อเสนอ โดยในครั้งแรกจะนับคะแนนจากซองที่ 2 และซองที่ 3 รวมกัน จนกระทั่งมีการประกาศผู้ชนะการประมูล มูลค่า 25,000 ล้านบาท นายศรีสุวรรณกล่าวว่ายังมีความผิดปกติหรือเป็นข้อพิรุธอีกนอกจากการเปลี่ยนเงื่อนไขหรือหลักเกณฑ์ใหม่ในครั้งที่ 2 อันเป็นข้อพิรุธคือ เหตุใดไม่มีการประมูลโครงการแบบ e-bidding ให้ทุกบริษัทเข้ามาแข่งขันกัน แต่กลับใช้วิธีเรียกมาแค่ 5 บริษัทในการแข่งขันเสนอราคาและสรุปให้บริษัท วงสยามก่อสร้างจำกัดเป็นผู้ชนะจนเรื่องดังกล่าวนำไปสู่การกำหนด ให้เป็นประเด็นที่จะใช้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหลายคนกระทั่งนายกรัฐมนตรีต้องสั่งการให้กระทรวงการคลังตรวจสอบข้อเท็จจริงโครงการโดยให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตรวจสอบโดยเร็วในทุกขั้นตอนทำให้กรมธนารักษ์ต้องประกาศเลื่อนการเซ็นสัญญาโครงการดังกล่าวกับผู้ชนะการประมูลออกไปก่อนเพื่อให้รอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน นายศรีสุวรรณกล่าวว่ากรณีดังกล่าวชี้ให้เห็นข้อพิรุธหลายประการ หลังจากที่กรมธนารักษ์และคณะกรรมการที่ราชพัสดุพยายามเดินหน้าลงนามในสัญญาการประมูลที่มีข้อพิรุธ ไม่ยอมฟังเสียงทักท้วงจากหลายๆฝ่ายแม้จะมีการฟ้องร้องกันในศาลปกครอง ซึ่งมีความเสี่ยงว่าในที่สุดศาลอาจมีคำสั่งพิพากษาถึงที่สุดว่าการประมูลดังกล่าวเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ ด้วยกฎหมาย ก็เป็นไปได้และสมาคมได้ร้องเรียนให้ปปช.ทำการตรวจสอบอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็ตามและเพื่อให้การตรวจสอบของปปช.มีผลสัมฤทธิ์โดยเร็วสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงได้นำข้อมูลใหม่มายื่นให้กับปปช.เพิ่มเติมเพื่อเอาผิดผู้ถูกกล่าวหาที่อาจใช้อำนาจและดุลพินิจไปโดยมิชอบ ด้วยกฎหมาย